ทาง Facebook ที่เริ่มต้นผมก็ศึกษามาก่อนว่า อี บี สาม เนี่ยมาจากไหนครับผม ก็มีหลายบริษัทแล้วผมก็ได้พบมาจากพิตตี้ครับผม ที่เขาแนะนำครับผม ผมก็อยากได้กรีนการ์ดอยากพาครอบครัวย้ายถิ่นฐานไปอยู่อเมริกาครับผม เพราะมีโอกาสมากกว่าที่ที่ไทยครับผม
ทาง Facebook ครับผม มีมีเข้ามาที่สัมมนาประมาณครั้งสองครั้งอะครับ แล้วก็เห็นว่าเขามีเหมือนกับว่าเออสอนมีให้เด็กนักเรียนไป exchange เมืองนอกมาหลายปีแล้วอะครับ เราก็ไปดูหาข้อมูลแล้วเออบริษัทนี้เขามีตัวตนจริงแล้วเขาก็อยู่ที่นี่ทำในนี้มามาเป็นสิบปีแล้วอะครับ ก็เลยก็เลยมั่นใจครับ
รู้จักจากประกาศนะครับ ประกาศข่าวทางอ่าตอนนั้นเรามาใช่ครับ Facebook ตามช่องทางออนไลน์แล้วก็ พอดีว่า
รู้จักกับพี่พี่เกด
พอดีแฟนรู้จักพี่เกด
รู้จักกับ ใช่ค่ะเป็นญาติกันกับทางผู้บริหารค่ะ
อยู่แล้วครับ ครับผมได้มีโอกาสร่วมสัมมนาครั้งแรกที่ครั้งแรกครับที่ปีที่แล้วนะฮะก็
ที่บิ๊กซี
ที่ที่บิ๊กซีอะไรนะ
ใช่บิ๊กซีราชดำริ
อ่า ราชดำริบิ๊กซีบิ๊กซีราชดำริก็มาเองครับ ก็ทีแรกก็ไม่มั่นใจครับ แต่เราอยากจะรู้ว่ามันมันเป็นยังไง มีความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาเอง ก็เลยมานั่งฟัง ก็ได้รับข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือ แล้วก็มีคนที่ประสบความสำเร็จแล้วได้ไปอยู่ที่นู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็มีแผนที่จะคิดแบบอยากจะไปลองทำงานที่นู่นดู แต่ยังไม่มีช่องทางพอดีว่ามาเจอช่องทางนี้พอดี ครับผมก็เลย <laughs> ครับ
ได้ยินชื่อ KPB International จากกลุ่ม Facebook อะครับ ที่มามีจะมีเจ้าหน้าที่อะครับเขามาโพสต์ว่ารับทำวีซ่าตัว อี บี ทรี ก็เลยติดต่อทางคุณตี้ครับครับอ๋อเพราะว่าทาง KPB นี่มีเจ้าหน้าที่ที่ทางประเทศไทยด้วยก็ทำให้เราสามารถติดต่อประสานงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ
เอ่อผ่านทาง Facebook Fanpage ครับ ครับผมเอ่อดูดู agent ไว้ประมาณ สองสาม เจ้าอะครับ แต่ว่าหาข้อมูลที่ agent ที่เป็นแบบคนไทยอะเหมือนจะมีไม่เยอะ แล้วก็มีที่ KPB เนี่ยที่ agent อ่ะเป็นคนไทยทีมเป็นคนไทยทั้งหมดเท่าที่ศึกษานะครับ แล้วก็เอ่อมีมีมีเอ่อมีตัวแทนอยู่ที่ไทยด้วย แล้วก็ที่อเมริกาด้วยนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าน่าจะสบายใจกว่า ถ้าเราจะแบบ เพราะว่า process มันค่อนข้างนานเนาะแล้วมันต้องใช้ budget ในการสมัครอะไรเงี้ย ก็ดูแล้วแบบน่าจะคุยระหว่างที่จะถึงวันที่เราจะได้เดินทางไปก็น่าจะสบายใจกว่า ปรึกษากันได้ง่ายกว่าครับ
อ่าก็จริงๆนะคะรู้จักผ่านคนรู้จักมาครับพอดีมีรุ่นพี่ที่เขาเคยทำวีซ่า เอฟ วัน ครับที่อเมริกาแล้วก็ ดำเนินการผ่านไปได้ด้วยดีเสร็จแล้วเลยเขาพอเขารู้ว่าเราต้องการจะทำวีซ่าตัวนี้เหมือนกันเขาก็แนะนำว่ามี เค พี บี นะที่รับทำเรื่องนี้อยู่ ทีนี้พอเราเห็นว่ามีเคสที่เคยสำเร็จแล้วผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี เราก็เลยตัดสินใจติดต่อกับทางทีมงานพี่ๆ เค พี บี เพื่อสมัครตัววีซ่าตัวนี้ครับ ก็หลังจากที่เคยสมัครตัววีซ่า เอฟ วัน กับทาง เค พี บี แล้วนะฮะก็ process อะไรพี่ๆก็ทีมงานพี่ๆทีมงานก็ดูแลดีทั้งหมดเลย ทีนี้พอเห็นว่าเขามีเปิดตัววีซ่า อี บี สาม นะฮะก็เลยก็เลยไม่ลังเลเลยที่จะตัดสินใจสมัครกับที่พี่ เค พี เหมือนเดิมก็เป็นพี่ๆทีมงานที่รู้จักกันอยู่แล้วใช่ฮะก็เหมือนไม่ต้องคุยอะไรใหม่เอกสารอะไรก็ดำเนินการได้เรียบร้อยก็เลยตัดสินใจสมัครกับที่ เค พี บี ครับ